ทอดแมงกอกครับ อยู่กรุงเทพก็ได้กินแมงกอก สุดยอดเลย โอ้ ของมาต่อเนื่องเลยวะ หอมครับ
มันเป็นตาใหม่บ่ล่ะ
ว่าเอาขึ้นรถมั่งไอ้มันเป็นแต่สุกแล้วนี่เนาะผมว่า
มันสิบ่สุกมาแตะบ้านแล้วบ่
บ่
เขาเจ้าได้นึ่งมาบ่นี่
บ่
เบาไฟลงมาให้แหน่ เห็นว่าก็บ่อยากบอกปานนั้นเด้โอ๊ย บ่น่ากินกาแฟแต่เช้าเลยบัด
แม่น
ปวดขี้ ปกติกินแต่หลังอาหาร โอ้อดสวาท
สุดยอดเลยครับ ได้กินโดนนี่หลีแมงกอกอยู่นี่ ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับ